รับเติม ruby ราคาถูก แพ็คพาร์ทราคา 339 บาท แพ็คการ์ดอยู่ที่ 269 บาท ส่วนแพ็ค ruby 988 ruby อยู่ที่ 1,490 บาท ติดต่อเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับ โอเคครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วก็มาอยู่ใน ID 2 นะ ID 2 เติมเดือนละ 3,000 ครับผม โอเค วันนี้นะครับผมก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปของ LUNG YUT ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอไปเปิดอันนี้ก่อน เปิดกล่องแซลลี่ก่อนนะครับ มาดิ โอ้โห เป็นไง อ่ะโอเค ผมจะมารีวิวเจ้าตัวบราวน์คนตัดไม้นะครับผมก็เดี๋ยวจะมารีวิว skill แล้วก็เดี๋ยวจะลองเอาไปตีกับตัวบินนะครับผมใช้งานยังไงบ้างในตัวบินถ้าเกิดตัวบินมันบินมาคือ1-1อ่ะคือแบบผมจะลองเอามา1-1นะเกียร์ก็ใส่ตามนี้เลยนะใส่เป็นแบบเกียร์คือเกียร์ดีๆไปเลยนะเกียร์ดีๆไปเลยนะครับผมอ่ะ ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วแหละตอนนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อนเลยกันแล้วกันนะเป็น Ranger สายว่องไวธาตุน้ำนะเป็น generation ใหม่แล้วนะครับผมสำหรับตัวบินตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า พลังตีกายเดิมๆเนี่ยมันมาอยู่ที่เท่าไหร่ตีกายเดิมๆมา1.6 ล้านนะครับผมก็โอ้โห เยอะนะเนี่ย1.6 ล้านนะตีกายเดิมนะครับความเร็วในการโจมตี 122 ความเร็วในการเคลื่อนที่ 99 นะครับผมก็ความเร็วอยู่กลางๆยืนจุด210 ครับผมอ่ะตัวมีอัตราคีแรงโจมตีคีอยู่แล้ว ตามภาษาสายว่องไวนะฮะ cooldown skill 1 12 วิ skill 2 9 วินะครับผมแร่ 1,520 นะครับแร่ 1,520 ก็โอเคพอได้อยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดู skill 1แล้วกันนะ skill 1สร้างความเสียหาย 200% เอ้ย สร้างความเสียหาย 200% ก็คือ 2 เท่าเองเหรอ มันเป็น damage พิษหรือว่าไงครับเนี่ยน่าจะใช่นะฮะหยิบหัวใจออกมาขว้างไปโจมตีศัตรูนะครับผมกลางอากาศและสร้างผลลัพธ์ด้านลบนะครับก็ มันจะเป็น damage น่าจะเป็น damage พิษนะฮะแล้วก็ลดพลังป้องกันกายภาพและเวทของศัตรูก็คือมันจะลด พลังป้องกันนั่นเองนะครับลดพลังป้องกัน 20,000 หน่วยนะฮะ10 วินาทีคือ skill มันตีโดนปุ๊บมันจะอยู่ได้10 วินะครับผมลดป้องกันนะฮะ ลดป้องกันเวทและกายภาพนะฮะให้กับตัวกันบินทางฝั่งตรงข้ามนู้นนะครับ damage 1 skill 1คือกว้าง250 จุด cooldown 12 วิตัวนี้เป็น damage พิษครับผม เป็นพิษที่แบบว่าอยู่ได้นานด้วยนะ10 วินะมาดู skill 2ครับสร้างความเสียหาย 2 1,200% ก็ damage 22 เท่า เฮ้ย อะไรกับเลข 2 หรือเปล่าเนี่ย สร้างความเสียหาย 200% หรือ 2 เท่า แล้วก็ damage skill 2 นะฮะ 22 เท่านะครับ ตัวนี้กว้าง 220 จุดนะฮะ กว้าง 220 จุดนะฮะ มีโจมตีกระเด็นนะฮะ ก็ทำให้ตัวบินกระเด็นถอยหลังนะครับผม แล้วก็ลดความเร็วในการโจมตีของศัตรูด้วยนะฮะ อ่ะ โอเค skill ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ skill กว้าง 220 จุดนะครับท่านผู้ชมสำหรับบาวคนตัดไม้แห่งความสุขนะฮะ ก็สกัดกั้น unit บินนะครับผมส่วนมีต่อต้านพายุหิมะนะครับ ก็ skill ตัวนี้คือมันจะอยู่ที่ประมาณ 80% นะ คือ มันจะติดประมาณ 80% นะเอาง่ายๆก็คือเยอะนะ 80% นะฮะ โอเคก็พอได้อยู่นะท่านผู้ชมสำหรับพายุหิมะต่อต้านพายุหิมะ เดี๋ยวเราไปดู skill ในด่านธรรมดานะครับผม 396 แล้วกัน ดูกันว่า skill นิดหน่อยนะมันว่า skill เร็วหรือเปล่า พร้อมที่จะโจมตีสายการบินหรือเปล่า คือแบบพร้อมที่จะแบบจะยิงเป้าหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะตัวน้องเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะมา let's go นะฮะเดี๋ยวเอาไปตี ID หลักด้วยนะครับผมเดี๋ยวลองดูดิมันจะเป็น skill ยังไงครับ buff หน้าบอมหรือเปล่าปั๊บปั๊บปั๊บก็เดินออกมาธรรมดาครับไม่มี buff หน้าบงหน้าบอมหน้าป้อมอะไรครับปั๊บนี่ตีธรรมดาไป ป๊อแปะไปนะฮะ ป๊อแปะไปเพราะว่า มันไม่ใช่ตัวบินไง มันไม่ใช่ตัวบินนะตัวนี้มันการบินไงทุกคน <laughs> มันการบินครับเอ้ยแต่เหมือนมันจะถึกอยู่นะมันจะอึดอยู่นะเนี่ย มันเป็น ranger สายว่องไวที่อึดอยู่นะอ้าวเห็นไหมเด้งกลับไม่ตาย เด้งกลับไม่ตาย ยังไงเนี่ยเด้งกลับไม่ตายนะไม่มี skill ออกเดี๋ยวรอไปดูตอนไปตีตัวบินแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะแต่ผมสังเกตดูว่ามันจะตายมันตายยากนะทุกคนคือด่านนี้คือมันจะพอรับมือรับเท้าได้อยู่นะฮะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะฮะคนตัดไม้มาแล้วครับไม่มีบงไม่มี buff หน้าปงหน้าป้อมอะไรเนี่ยตีครับเดี๋ยวดูความอึดกันนี่โป๊ะไปเข้าไปฮะ มาตีไปก็ขึ้นพาดครับเขาตีมาก็ขึ้นพาดครับนะเป็นไง ป๊อแปะป๊อแปะไปเรื่อยๆครับตีไปเรื่อยๆขึ้นพาดตลอดเลยเห็นไหมแล้วก็ไม่ตายเดี๋ยวดูมันโจมตีแบมเข้ามาก็ไม่เป็นไรนะ เฮ้ยไม่ตายครับล้มแล้วลุกครับ อารมณ์แล้วลุกครับตายเรียบร้อยครับก็ตามภาษาตัวการบินนะฮะเอามาสอยตัวบินโดยเฉพาะนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรา ไปจัดเลยไปจัดตัวบินเลยเดี๋ยวผมจะลอง test ตัวแรกก่อนก็คือเป็น เซลลี่นะครับผมเซลลี่ที่เป็นสายพลังอ่ะชื่ออะไรไม่รู้อ่ะผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปใส่กับ ID หลักผมเลยก็แล้วกันนะครับผมมาไปดิไปดูลุงดินี่ลุงตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเอ้าไม่เห็นเฉยบักเฉยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปใส่เลยก็แล้วกันนะครับผมกับลุงนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวกันบินเนี่ยมันจะใช้ได้ผลหรือเปล่านะฮะ มาครับเดี๋ยวเราไปลองกับแซลลี่ซันต้ากันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมก็ผมจะเอาตัวมายืนกัน missile ฝั่งของ ID หลักของผมด้วยนะครับผมเพราะว่าจะให้ตัวนี้มันไม่ตายเดี๋ยวไปลองดูว่าเจ้าเจสสิก้าแม่นางเจสสิก้าเนี่ยมันจะกัน missile ได้หรือเปล่าพอที่จะให้เจ้าตัว คนตัดไม้เนี่ยมันสามารถได้โชว์ skill ได้หรือเปล่านะครับผมมาโอ้โห โอ้แต่ว่านี่ติดเลยนะอย่างที่บอกนะฮะกันไว้กันอยู่ไหมกันไม่อยู่ครับกัน missile ก็ไม่อยู่นะแม่มดเจสสิก้าแต่มาดู skill ฟาดไปหนึ่งทีครับติดรูปหัวใจฮะติดรูปหัวใจครับไม่เป็นไรเราส่งเจสสิก้าไปกันแล้วเอาอยู่หรือเปล่าเอาอยู่หรือเปล่ากันอยู่หรือเปล่าครับนี่เห็นไหมโดนอยู่นะโดนอยู่นะนี่พัวโอเค มาโอ้คือเกียร์ที่ใส่เป็นเกียร์โจมตีโดนแน่นอนนะฮะนี่โดนอยู่มีตีกระเด็นอยู่นี่ skill อย่างหล่อที่โอ้โหติดเป็นแผงติดเป็นแผงครับผมทุกคนมาโบโอ้โห ดูเอาอยู่นะเอาอยู่นะเกียร์ดีๆหน่อยผมว่าไหวนะครับเนี่ยเกียร์ดีๆหน่อยผมว่าไหวนะดูโพ โอ้โหมาเป็นกองมาเป็นกองโอ้โหนี่ไงเห็นปะตายสนิทตายสนิทแล้วก็ตัวผมเนี่ยคือเอาตัวจริงใส่เกียร์จริงมาเลยนะนี่เป็นไงแซลลี่ซันต้าอย่างนั้นเหรอโดนไปซะโดนไปซะโอ้โห โดนไปซะเน้นๆจัดไปจัดไปนี่เป็นไง ฟาดไปโอ้โหฟาดแล้วนี่ตัดไม้ตัดไม้ เฮ้ยอย่างเอา มาเดินเดินเดินแล้วก็ ฟาดไปดิแตกแตกหมอไม่รับเย็บโอ้โหแล้ว skill อย่างเท่โยนหัวใจขึ้นไปแล้วฟาด โยนหัวใจขึ้นไปแล้วฟาดนี่มันจะติดรูปหัวใจสีม่วงๆนะทุกคนฝั่งตรงข้ามปึ๊บโบ๊ะเนี่ยมันจะติดรูปหัวใจสีม่วงๆนะฮะ หัวใจสีม่วงๆแล้วเหมือนจะมีรูปขวานสีม่วงๆด้วยนะเดี๋ยวพัดไปดูซีพัดไปดูซี มาพัดไปก่อนเลยไป เจสสิก้าแทงหน่อยเจสสิก้าเดี๋ยวแช่ไว้ก่อนเดี๋ยวแช่ไว้ก่อนเดี๋ยวแช่ไว้กันไว้เอาเจสสิก้าไปแทงไว้ก่อนทุกคนเอาเจสสิก้าไปแทงไว้ก่อน มาเดินมาเดินมาดีเดินมาดีมาฟาดนี่ตัดไม้นี่โอ้โห skill ตัดไม้เป็นรูปขวานครับผมทุกคนก็แรงเอาเรื่องอยู่นะพอพาโอ้โห เอาแล้วไงตีธรรมดาก็โดนนะเพราะว่ามันโจมตีตัวบินอยู่แล้วครับผม skill หนึ่งนี้ก็เป็น damage พิษไง skill หนึ่งก็เป็น damage พิษค่อยๆตายนี่เห็นไหมโอ้โหนี่มีสะเทือนมีโอ้โหเอาเรื่องจัดนี่ขนาดแค่ตัวแบบ โอ้โห บินมาถึงกับร่วงกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมเรียบร้อยฮะโอ้โห ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะถือว่าเดี๋ยวลองดู ฟาดติดขวานโอ้โหนี่ไงมันโดนพิษทรายนะทุกคนแต่น่าจะได้เห็นทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่น่าจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะไปจัดกับเจ้าตัวอลิสกับแมวไหมไอตัวแมวบินทุกคนมาเดี๋ยวเราไปเจอกับเจ้าแมวบินกันครับผมจะไหวหรือเปล่านะฮะ มาครับผมทีนี้เราไปเจอกับอลิสหน่อยแล้วกันนะครับหรือว่าเจ้าตัวแมวบินนะฮะผมจะเรียก ranger ตัวนี้ว่า ranger แมวบินกันแล้วกันมาไปกันเลยนะทุกคนนะไปกันเลย ผมไม่ขอรอรีอะไรทั้งนั้นนะฮะไปกันเลยครับผม ปล่อยไอ้นี่ออกไปแทง <laughs> ก่อนรอให้อลิสมันเดินมาก่อนนะมาโอเคครับโอ้โห มาเดินมาแล้วเดินมาแล้วมา skill ครับผม ยังไม่ทันได้ skill ตัดไม้ยัดหน้าไปหนึ่งทีตายทันทีเลยนะฮะตัดไม้ยัดหน้าไปหนึ่งทีแล้วก็ตายครับนี่ตัดไม้ยัดหน้าไปหนึ่งทีโอ้โหเขาถึงกับต้องกดอมตะเลยฮะโอ้โห บอสกดอมตะทันที ยัดหน้าไปหนึ่งทีตายแบบไม่ต้องพูดไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นนะฮะ มาถ้าไม่โดน missile ตั้งเข้าไปนี่ไงตัดไม้กระเด็นใส่ฮะโอ้โห skill ตัดไม้กระเด็นใส่ครับมาจังหวะนี้ไปต่อที่ไปต่อปั๊บโยนหัวใจสร้าง damage พิษ 200% นะครับโยนหัวใจสร้าง damage พิษ 200% นะฮะใช่หรือเปล่าวะเดี๋ยวไปดู skill แป๊บโอ้โหแต่จังหวะตัดไม้นี่โอ้โห นี่ไงนี่ไงโอ้โหเป็นไงเป็นไงเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเราได้ buff วิ่งเร็วจากเจ้าตัวช้างด้วยนะ ดูตัดไม้ยัดหน้าตัดไม้ยัดหน้าโอ้โหแล้วนี่ skill กันพายุนี่คือวิ่งสวนกระจายครับผม skill กันพายุวิ่งสวนกระจายครับนี่เป็นไง ยัดหน้าเอาหัวใจยัดหน้าไปหนึ่งทีโอ้โหดีจัดว่ะเฮ้ยถือว่าดีนะตัวกันบินตัวนี้คือเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยมันเรามีสุ่มได้เราก็เอามากันบินได้นะครับผมก็ใครที่ใช้แมวก็น่าจะอวสานนะครับผมต่อไปผมจะใช้กบบินแล้วใช้ตัวกันบินตัวนี้ไปตีเดี๋ยวไปดูกันว่าจะตีเป็นยังไงแล้วตายหรือเปล่านะครับมาครับต่อไปเป็นกบบินครับท่านผู้ชมไปเป็นกบบินนะครับผม LUNG YUT ตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วกบบินนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะตีกบบิน เข้าหรือเปล่ากบบินคือธาตุน้ำครับผมธาตุน้ำชนธาตุน้ำครับทุกคนมาโอเคไปเลยเดินหน้าออกไปโอ้โห skill 2ครับผม อันนี้ skill 1 damage พิษนะแต่ก็ไม่ตายครับเพราะว่าธาตุชนธาตุครับเนี่ยไม่ตายนะไม่ตายนะแล้วโดนกบตีเกือบตายเลยแล้วโดนนี่แต่ตอไม้ก็โดนนะโดนนะโอ้โหกระเด็นไปถึงข้างหลังเลยนะทุกคนมันกระเด็นกระชอกกระชอกไปถึงข้างหลังนะถือว่าโอเคถือว่าโอเคนี่ไงโอ้ skill 2 damage 22 เท่านะ สร้างต้นไม้แล้วก็ตีครับนี่สร้างต้นไม้แล้วก็ฟาดนะฮะท่านผู้ชมสร้างต้นไม้แล้วก็ฟาดไปครับผมโอ้โหถึงกับต้องกดอมตะกันเลยบอสถึงกับต้องกดอมตะกันเลยนี่ไงนี่ไงชัดไปหนึ่งทีฟาดต้นไม้ทำให้กระเด็นใส่ตัวกันตัวบินนะฮะโอ้โหมาดิวะ หัวใจสร้าง damage พิษ2เท่ามาเข้าไปขึ้นพลาดอยู่เหมือนกันนะโอ้แต่ว่าเอากบไม่ค่อยลงนะทุกคนเอากบไม่ค่อยลงนะโอ้แต่ก็มีตายอ่ะผมว่าเอาอยู่นะเกียร์ดีๆสักหน่อยนึงนะทุกผู้ชม เอาเรื่องจัดว่ะ ต่อไปผมจะเอาไปชนกับเอ็ดเวิร์ดไม้นะทุกคนเอ็ดเวิร์ดไม้ทีนี้น้ำไปชนไม้จะไหวหรือเปล่านะน้ำไปชนไม้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมแค่นี้ก็น่าจะพอรู้แล้วล่ะว่ามันเล่นได้อยู่นะครับผมมันเล่นได้อยู่ทำ hyper max ขึ้นมานะท่านผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกับเอ็ดเวิร์ดครับผมเอ็ดเวิร์ดไม้นะครับผมก็คือเป็นตัวบินที่ทุกคนสามารถหาได้ในตู้กาชาเลยนะครับโอเค มาครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอกับเอ็ดเวิร์ดไม้กันหน่อยกันแล้วกันครับมาดูว่าจะไหวหรือเปล่าครับในเมื่อเราไปในแนวทางที่แพ้ทางธาตุนะครับผมจะไหวหรือเปล่าไปดูกันเลยครับเอ็ดเวิร์ดไม้นะตัวมันจะเดินช้านิดนึงนะแต่ผมก็ใส่เกียร์ god ไปเลยนะมาโอ้โหเดินช้าไปวะเนี่ยอาจารย์ฟาดไปโอ้โหเอาไม่ลงว่ะเขาเป็นพลังไงสายพลังโอ้โหเอาไม่ลงครับจังหวะนี้คือมันเดินช้าแต่ผมใส่เกียร์แบบพลังชีวิตเยอะๆมาเลยนะอยากรู้โอ้โหไม่ลงว่ะทุกคนเกียร์ดีนะเกียร์ดีเอ็ดเวิร์ดผมใส่เกียร์อย่างดีเลยโอ้โห โอ้โหน้ำโดนฉีดแตกว่ะโป๊ะไม่ตายว่ะติดออกแต่ skill หนึ่งนะ skill หนึ่งมันติด damage พิษนะทุกคนโอ้โหโป๊ะตัดไม้ตีหัวโอ้โหมีกระเด็นมีตีกระเด็นถอยหลังนะครับผมก็แบบกระเด็นนิดหน่อยนะกระเด็นนิดหน่อยแต่ว่าตีไม่เข้านะทีเอ็ดเวิร์ดไม่เข้าแล้วทุกคน น้ำไปชนไม้คุณอย่าคิดว่าจะไปเอาลงเอ็ดเวิร์ดสายพลังด้วยนะฮะอาจจะโดนป่วนนะครับผมอาจจะโดนป่วนนะ โอ้โหโอ้โหเป็นไงแตกสู้ไม่ไหวฮะสู้เอ็ดเวิร์ดไม่ไหวยังไม่มีจังหวะที่ตีตายเลยนะท่านผู้ชมยังไม่มีจังหวะที่ตีเจ้าเอ็ดเวิร์ดตายเลยนะโอ้โห เอาแล้วไงเอาแล้วไงสู้ไม่ได้ครับโอ้โหโดน missile ก็แตกแล้วโดน missile ก็แตกมาเดินมาดิเดินมาดิเดินมาเดินมาเดินมาเข้าตำแหน่งนะโอ้โห โอ้โหมาฟาดหน่อยออก skill หน่อยเพื่อนโอ้โหตายสู้ไม่ไหวฮะปั๊บฟาดไปหนึ่งทีครับติดหัวใจครับติด skill พิษครับโอ้โห โอเคแค่นี้ก็รู้แล้วแค่นี้ก็รู้แล้วครับว่าอะไรคืออะไร <laughs> ไอ้เปิดไม่ตายสักตัวเลยทุกคน นี่ตีกระเด็นตีกระเด็นแต่ยังไม่เห็นควันนะยังไม่เห็นควันก็คือไม่ตายนั่นเองนะฮะโอ้โห คือเกียร์โหดไงผมจัดเกียร์ยังโหดมาเลยนะเกียร์สายพลังแบบเลือดเยอะๆแต่ว่าเดินช้านะครับผมเนี่ยเอาไม่ลงครับทุกคนเอาไม่ลงนะคือวัดกันตรงนี้เลยนะโอ้โหเอาเอ็ดเวิร์ดไม่ลงนะครับผมท่านผู้ชมถ้าเกิดใครตั้งการบินอันนี้ไว้นะเอาเอ็ดเวิร์ดไปสอยเลยนะเอาเอ็ดเวิร์ดไปสอยนะอ่ะโอเค ตัวการบินตัวนี้ใช้งานกับแสงมืด ที่เป็นตัวบินแสงมืดใช้ได้ครับแล้วก็ใช้กับเป็นธาตุน้ำชนธาตุน้ำก็ยังพอใช้ได้นะแต่ถ้าเกิดตัวบินเป็นไฟนะรับรองสอยร่วงแล้วก็โดนเน้นๆทุกดอกนะครับโอเคครับผมก็รีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมมีความคิดเห็นยังไงเชิญคอมเมนต์กันได้นะส่วนคะแนนเต็ม10ผมให้ ประมาณ 6.5 นะคือใช้ได้เฉพาะธาตุที่มันชนะนะครับผมแต่ก็เอามาเป็นไม้กันหมาได้อยู่นะครับผมทุกคนก็ใครเปิดได้แล้วก็ควรปั้นนะครับผมส่วนมากเขาก็ใช้กันแบบเฉพาะกบบินกับแมวบินแค่นั้นเองนะครับผม พวกคือเอาง่ายๆลีกทั่วไปนะครับผมส่วนมากเขาจะใช้กบบินกับแมวบินนะครับผมก็ว่าน่าจะพอใช้อยู่ก็เลยให้ไปที่ 6.5 นะครับผมโอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย